สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับ Laoshi Penguin อีกแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าเจอกับเหล่าซือเด็กๆต้องพูดคำว่าอะไรเอ่ยหนีอะไรคะหนีห่าวหนีห่าวแปลว่าสวัสดีในภาษาจีนนะคะ อย่าลืมพูดหนีห่าวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราซื้อจะมาทวนการนับ1ถึง6และสอนการนับเลข7ถึงเลข10เป็นภาษาจีนให้เด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทวนการนับเลข1ถึงเลข6หรือว่า e ถึงลิ้วกันก่อนนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ตัวแรก e e ตัวต่อไป เออ เออ ตัวต่อไปนะคะ三三四四五五六六เดี๋ยวนับตั้งแต่เลข1ถึงเลข6เลยนะคะ 一二三四五六อีกหนึ่งรอบนะคะ 一二三四五六เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมานับเลขต่อจากเดิมกันนะคะ ก็คือเลข7ถึงเลข10หรือว่าชีถึงสือนั่นเองนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้อ่านว่าชี พูดตามเหล่าซื้อนะคะชี ชี ชีแปลว่า7ในภาษาจีนนะคะ เอ๊ะเด็กๆดูสิ ชีมันเหมือนอะไรหรือเปล่าคะ เหมือนรูปอะไรคะ เหมือนรูปร่มเลยใช่ไหมคะ ชีจะหน้าตาเหมือนร่มแบบนี้นะคะ เรียกว่าชี ชีแปลว่า7นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เลยค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เรียกว่าปา ปา ปาจะเหมือนรูปอะไรคะ เหมือนรูปภูเขาเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ปาแปลว่า8เลข8นะคะ อ่านว่าปา ปา เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อ่านว่าจิ๋ว จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วแปลว่า9นะคะ เด็กๆ จิ๋วแปลว่า9เอ๊ะ เด็กๆดูสิ จิ๋วนี่หน้าตาเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนอะไรคะ เหมือนตะขอใช่ไหมคะ จิ๋วจะหน้าตาเหมือนตะขอแบบนี้นะคะ เรียกว่าจิ๋วแปลว่า9นั่นเองนะคะ ต่อไปเลขสุดท้ายของเราวันนี้ก็คือเลขนี้ค่ะ十十十十แปลว่า10ในภาษาจีนนะคะ ให้เด็กๆทำท่า十แบบนี้ นี่แบบนี้เลยค่ะ十十十แปลว่า10นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะทวนให้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ อันแรก หน้าตาเหมือนร่มแบบนี้อ่านว่าชี ชี ตัวต่อไปนะคะ หน้าตาแบบนี้ อ่านว่าปา ปา เก่งมากค่ะเด็กๆตัวต่อไป จิ๋ว จิ๋ว จิ๋วนะคะ แปลว่า9และตัวสุดท้ายของเราแบบนี้ ตัวอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ十十十แปลว่า10นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ十十十แปลว่า10นะคะ ลองนับใหม่นะคะ เลข7ถึงเลข10นะคะ เด็กๆชี ปา จิ๋ว 十เก่งมากค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะชี ปา จิ๋ว 十เยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนตั้งแต่เลข1ถึงเลข10เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ